สวัสดีค่ะ แม่ชีต่ายค่ะ หรือที่หลายๆคนก็จะรู้จักก็คือครูต่ายนะคะ หรือว่าพี่ต่าย เจ๊ต่าย หรือว่าแม่ต่ายนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นแม่ชีต่ายค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจมาบวชใช่ไหมคะ จริงๆมันเป็นคำถามที่มีคนถามเยอะเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีความสนใจ มีความตั้งใจมานานมากแล้วว่าเออสักครั้งหนึ่งก็คืออยากจะบวชใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้คือเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่หลายๆครั้ง แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปปฏิบัติธรรมก็จะได้อะไรกลับมาเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมาธิ การถือศีลนะคะ แล้วก็ทำให้เราสงบ มีความตั้งใจว่าสักครั้งเราก็คืออยากจะมาเป็นนักบวชหรือเป็นแม่ชีสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าเหตุผล หลักๆเลยในครั้งนี้เลยก็คือการบวชเพื่อ ตอบแทนพระคุณบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานมานี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่จะลูกคนหนึ่งจะทำ กุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้ การมาบวชในครั้งนี้ได้อะไรใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องขอบคุณตัวเองมากๆค่ะ ที่ ได้ตัดสินใจมาบวช แล้วก็ได้ตัดสินใจที่จะ วางภาระหน้าที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาระ หน้าที่ในการดูแลครอบครัว ภาระหน้าที่ในการทำงาน เพราะว่าเป็นคนที่แบบมีภาระเยอะนะคะ แล้วก็มีข้ออ้างให้กับตัวเองตลอดเวลาเลยว่าแบบไม่ว่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ให้โอกาสตัวเองได้มีสติ ได้พักกายพักใจ เมื่อกายใจมันเบา แล้วก็จะพร้อมที่จะหันกลับมาดูตัวเอง การเป็นนักบวชมันก็ทำให้เราได้ฝึกในเรื่องของสมาธิด้วย สิ่งแวดล้อมที่เงียบสงบอยู่กับธรรมชาติ ธรรมะก็คือธรรมชาติ มันมีเขาเรียกอะไร สุข สงบ เย็น แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วย ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะสำหรับที่เสถียรธรรมสถานเนี่ยค่ะก็ไม่จำเป็นต้องบวชเป็นแม่ชีแบบนี้ก็ได้นะคะยังมีคอร์สปฏิบัติธรรม อานาปานสติหรือคอร์สการปฏิบัติธรรมต่างๆมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะคะหรือว่าหนึ่งวันนะคะไปเช้ามาเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยก็ได้สำหรับที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการสมาธิต่างๆในรูปแบบต่างๆนะคะการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กๆเกี่ยวกับครอบครัวก็มีถ้าใครสนใจก็ลอง แวะเวียนเข้ามาดูที่เสถียรธรรมสถานได้ค่ะ